การเป็นนักศึกษาวิชาทหาร นอกจากจะต้องมีระเบียบวินัย การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น มันก็เป็นเรื่องสำคัญ หากใครปล่อยปละละเลย พวกเองจะต้องพิจารณาความเป็นคนสมัย
ที่เนี่ยแม่งไม่มีใครโหดเท่าครูดนัยแล้วว่ะ
ขนาดแม่งครูฝึกกันเองอะยังกลัวกันเลย
ตกลงมีใครรู้ยังวะว่าครูดนัยอะตายยังไง
ว้ายไอวิน มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
นี่ไงลูกครูดนัย
คนตายก็ยังจะเล่นอีกเนาะไอ้สัส
แถว ตรง
มึงไม่มาไว้สัตว์เกรงใจครูเขา
ตลกนักพวกมึง
อย่างครูนันในอ่ะพวกนายไม่ต้องกลัวนะ
ต้องสู้
สู้อะไรวะนั่นมันผีนะเว้ย
กูมีวิธี ตดไล่ผีไง
ไอ้ควาย
ถ้ามึงตดไล่ผีได้นะเว้ย
ก็คงสั่นสะเทือนวงการไสยศาสตร์แล้วแหละ
โอ้บังง่าว
สมอง เรื่อง
ไร้สาระไอ้สัตว์
ไม่น่าเลยกู
เขากลัวอะไรกันวะพวกแก
เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เห็น
งั้นเราเข้าไปดูกันใกล้ๆไหมคะ
ก็คิดว่าไม่ดีกว่านะคะ